ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า การให้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่มีวันสิ้นสุด เพราะการให้คือความดีอย่างหนึ่งที่สร้างความเบิกบานใจให้กับเราซึ่งเป็นผู้ที่ให้ เพราะการทำความดีย่อมได้กุศลผลมากมายที่แม้จะไม่ใช่สิ่งของ หากแต่เป็นกำลังใจให้คนทำดีต่อไป และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่ไม่มีโอกาสได้หันกลับมาทำความดีเพิ่มมากขึ้น เชกเช่นเดียวกับอดีตเด็กเร่ร่อนคนนี้ที่ไร้ครอบครัว ถูกทอดทิ้งโดยไม่รู้ว่าใครคือพ่อแม่ แม้ว่านั่นจะเป็นจุดเจ็บของชีวิต แต่เขากลับไม่ได้นำมาทำลายชีวิตตัวเอง กลับนำสิ่งนั้นมาเป็นขวัญในการให้กำลังใจตนเอง ในการทำความดี ด้วยการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน โดยเฉพาะเด็กที่ขาดโอกาส เพราะเขาอยากทดแทนสิ่งที่เขาเคยขาดมาชดเชยให้กับเด็กเหล่านี้ ครูหยิกของน้องๆจากมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กกับความฝันสร้างโลกใหม่ให้กับเด็กในไซต์งานก่อสร้าง
กลับมาช่วยเหลือมูลนิธิเนี่ยแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับน้องๆด้วย
ใช่
ส่วนหนึ่งเนี่ยสนใจเรื่องของการเรียนนะคะ อันนี้คือนะ อันที่สองเนี่ยที่เห็นชัดคือไม่เอาชีวิตนี้ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขแล้วก็ชอบมากคือการทำงานตามอารมณ์
ที่ภาพมันมาออกมาสวยเพราะว่าเราเนี่ยได้เป็นตัวเองไง
การเริ่มต้นเป็นผู้ให้เกิดขึ้นในหัวใจของหยิกโดยไม่รู้ตัว แม้ว่าช่วงชีวิตหนึ่งของหยิกจะเป็นเด็กวัดที่อาศัยข้าวก้นบาตรพระในการหล่อเลี้ยงชีวิตมาโดยตลอด หากแต่ข้าวแต่ละเม็ดนั้นมีคุณค่ารวมไปถึงข้าวของและอาหารแต่ละถุงที่กองอยู่มากมาย เพราะหากเก็บไว้กินเองคนเดียว เมื่อไม่หมดย่อมกลายเป็นของเสียบูดเน่า แต่ของที่มีเหลืออยู่มากมายเหล่านี้สามารถแบ่งปันให้กับน้องที่ได้โอกาสตามไซต์งานก่อสร้าง น่าจะเป็นของขวัญล้ำค่ามากที่สุด เพราะผลบุญของผู้ที่ใส่บาตรไม่ได้อยู่เพียงแค่พระพุทธศาสนาเท่านั้น หากแต่ยังเผื่อแผ่ให้กับเด็กที่ยากไร้ ได้มีอาหารดำรงชีพในแต่ละวัน
ผมที่ทุกวันนี้ผมเอาเงินเอาข้าวมาอะไรเนี่ยเพราะว่าผมเห็นเขาหิว เด็กคนที่แบบเด็กไทยคนอื่นที่ว่ามีโอกาสกันแล้วน่ะเขาจะไม่เคยขาดโอกาสไงแต่คนที่เขาขาดโอกาสแล้วเขาได้เขามีความสุข
จริงๆกระบวนการพัฒนาก็ต้องอาศัยวิธีการที่หลากหลายนะคะอาศัยเวลานะคะแล้วก็ให้โอกาสนะคะแล้วโดยเชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนสามารถพัฒนาตามศักยภาพของเขาได้โดยการเป็นตัวตนของเขาเอง
ในครั้งหน้าเรามาตามติดชีวิตของหยิกกันต่อ เกี่ยวกับเรื่องราวการทำงาน และความตั้งใจทำเพื่อน้องๆเหล่านี้ ว่าอะไรที่ทำให้หยิกคิดถึงการให้และการเสียสละ และกลายเป็นคนที่มอบความรักที่ไม่รู้จักหมดสิ้นให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสกว่าตนเอง